สวัสดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาโชคแฟมิลี่นะคะ วันนี้มาพร้อมกับดอกมะลิสวยๆหอมๆของเพื่อนบ้านนะคะ บรรยากาศยามเช้าๆของเราในวันนี้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นดอกทองอุไรสีเหลืองของเราเองที่หน้าบ้านของเรานะคะ ทองอุไรเหลืองแล้วก็ทองอุไรมินิเมาส์ โป๊ยเซียนแปดเซียนนะคะ สวยๆค่ะ ดอกไม้สดชื่นสดชื่นยามเช้าวันนี้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นน้องแมวของเพื่อนบ้านนะคะ น่ารักมากเลย มีน้องหนูเล็ก น้องอะไรมะลิ น้องคู่เฟด นะคะ
มันเป็นอะไรเกน้องทำไม
ส่วนนี่ก็จะเป็นลูกๆของเราอยู่ในบ้าน 2ตัวนะคะ
ครับ มาบอกมาสิ น้องเป็นอะไรซนทำไมคะ สวัสดีทุกคนถุงเงินนะคะเนี่ยน้องเงินค่ะ ซนมาก อันนี้ใคร อันนี้พี่ทองหล่อครับ ผมหล่อปะครับ ผมหล่อขึ้นอย่างนี้เด้ครับ ดื้อดื้อครับ เกเรน้องทุกวันเลยครับผม เนี่ยผมเนี่ยหล่อไหมครับ หล่อมากมายเนี่ยน้องทองเนี่ย สวัสดีทุกคน คิ้วทำไมขาวกันนะ ฮะ คิ้วขาวเลยนะ ผมหล่อปะครับแม่ครับ ผมหล่อปะครับเนี่ย ผมพี่ทองหล่อนะครับเนี่ย โอ้โห ดูแก้มสิเนี่ย อย่ามาถ่ายนะครับ ผมต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับแม่ สวัสดีค่ะ น้องเงินนะคะ มีอะไรกันเหรอคะทุกคน หนูเห็นจิ้งจกอีกแล้วค่ะแม่ จิ้งจกมันอยู่ข้างบนค่ะแม่ค่ะ คุณแม่ค่ะเอาจิ้งจกให้เงินหน่อยค่ะเงินอยากได้จิ้งจกค่ะ คุณแม่ คุณแม่ มันอยู่ข้างบนนะคะเอาให้หนูหน่อยค่ะ หนูจะเอาจิ้งจกค่ะแม่ คุณแม่ค่ะ คุณแม่ นู่นนะจิ้งจกมันอยู่ข้างบนนะคะ มืดค่ำแล้วนะคะ น้องเงินคนสวย สวย น้องสวย น้องเงินสวย พี่ทองหล่อครับ พี่ทองหล่อที่สุดเลยเนี่ยทำความสะอาดมือนะคะผม มืดค่ำแล้วผมต้องทำความสะอาดในการล้างมือก่อนจะกินข้าวและก่อนนอนนะครับ ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วครับ 18:40 น.แล้วนะครับพี่น้องครับ ผมเตรียมล้างมือกินข้าวแล้วครับผม ดูพุงสินะ ล้างมือครับ มือไปจับอะไรมาไม่รู้เค็มๆ โอ้โหล้างพุงอีกแล้วครับ ทำความสะอาดเนื้อตัวก่อนไปกินข้าวเย็นนะคะพี่น้องครับผม โอ้โหโอ้โห เช็ดหลังโอ้โหโอ้โหเลียลิ้นลิ้นติดลิ้นแดงโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ย มีความสุขเหลือเกิน วิธีการแล้วครับพี่น้อง อากาศมันร้อนจริงๆเลยครับแม่
อะไรติดพุงอ้วนอ่ะ อ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ย อ้วน
ต๊อกแก
<laughs>
ต๊อกแก ต๊อกแกต๊อกแก
ทำท่าอะไรพี่ทอง หืม ทำท่าอะไรลูก มานี่เร็ว
ต๊อกแกต๊อกแก ต๊อกแกต๊อกแก
หืม วัน กล้องพอซูมมันแตกมากเลย
สวัสดีแม่จะมาถ่ายหนูทำไมคะ หนูจะดูจิ้งจกนะคะ จิ้งจกมันอยู่ข้างนอกนะคะหนูอยากได้จิ้งจกค่ะแม่เอาให้หนูหน่อยสิ ได้ไหมคะ เอาให้หนูได้ไหมคะแม่คะ คุณแม่คะ น่ะมันอยู่ข้างบนนะคะ หนูอยากได้จิ้งจกค่ะแม่ คุณแม่
<laughs> เอาอะไรคะ อืม อือหือ อือหือ อือหือ
ว่าไงคนสวย เหงาง่วงแล้วค่ะแม่ ค่ำแล้วหนูง่วงนอนแล้วค่ะ
พี่ทองมันนอนท่านั้นล่ะ ทอง พี่ทองครับ ทองเอ้ย โอ้หลับแล้ว พี่ทองหลับแล้วเหรอ ทองหลับแล้วเหรอครับ Good night นะครับ my baby ราตรีสวัสดิ์นะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับมหาโชค แฟมิลี่ มหาโชค แฟมิลี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
พุงพุง
วัด